ผู้นี้ก็นอนนอน
นอนได้นอนดี
นี่ละม่อมละม่อมก็กำลังจะนอน
บ่ยากดอกคลิปเจ็ดนาทีแปดนาทีหนึ่ง
พอพอพอไล่บ่โดนคือคือมันเว้าตัวกระจับเอาแล้วก็ลงลงคลิปไปเลยนะ มันก็นั่นมันสิอันนั้นไปเลย
เจ้าก็ไปนั่งอยู่นำหมาพู้น
มา
แม่ใหญ่นี่
นอนแล้วบ่ละม่อมมา
ดอกละหยอกละม่อมก่อนนอน
มา
โชคดีก็
ไอ้ข้างแล้วบ่นี่ย่านได้บ่
เอาหวงแล้วหวงแล้ว
หวงมองนอนบ่หายบาย
หวงแล้วหม้องนอนน่ะ
นอนนอนเลย นั่น ย่านเด้อเพิ่นห่วง เพิ่นห่วงหมองนอน นอนแล้ว
โอ้ยเราคือบ่ได้เอาฟอยล์มากวด
อืม ก็บ่ฮู้
เดี๋ยวเอาฟอยล์มากวดก่อน
นั่น
เบิ่งพี่น้องก็เบิ่งเบิ่งโชคดีไปสักก่อนเด้อค่ะเด้อ กลับบ้านกลับบ้าน
โชคดีนอนแล้ว โชคดีก็ยังไม่หลับ อืม
บ่บ่ได้หยอกละม่อมกับโชคดีบ่ได้นอน นอนบ่หลับมื้อนี้
วันพรุ่งนี้ก็จะกลับแล้วนะคะ
จะกลับแล้วขอ
อืม
ขอมีเวลาอยู่กับโชคดีกับ ละม่อมโดนๆก่อนค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นก็เมื่อแล้ว
วันพรุ่งนี้ก็จะกลับแล้วนะคะจะกลับแล้วค่ะ
ขอกอดโชคดีกับละม่อม
วันพรุ่งนี้พวกแม่ๆก็จะกลับแล้ว ก็จะไปส่ง แม่ไปลอยอังคารก่อนเนาะก็จะกลับแล้วคือเรา เรามาช่วยแล้วก็เราก็จะกลับแล้ว คือที่เพิ่นห่วงประตูเพิ่นนั่นนะ บ่ให้บายเด้ เพิ่นบาย
ตอนเรานั่งรถไป เขาเจ้าว่าภาพคือเบลอแต่บ่เบิ่งได้อันแอดสอดขับรถ
อืม
เอดสอดขับรถข่อยคืออันนี้นะเขาเจ้าว่าภาพคือเบลอแท้นะ
เขาว่าบ่
เออบานดูดูไปรอบหนึ่งภาพเบลอมาดูรอบสองชัดแจ๋วว่าซั่น
อืม
แต่ว่ามันก็ชัดอยู่
อืม เอา เอฟ ซี ก็เม่นมาหลายอยู่บ่
หลายอยู่
อืม
ตัว
เขาก็หมาย
แต่ว่าบ่ได้ลงตัวอยู่นี่อยู่
อืม บ่ฝากเพิ่นเบิ่งของโตนี่มั้งอ่ะเพิ่นเห็น
อะปู
จั่งซั้นล่ะบ่ลงจักเทื่อบ่เว้าจักเทื่อว่ะ
จะกลับแล้วนะโชคดีนะพรุ่งนี้ยายกลับแล้วนะลูก
อืม
อืมคิดฮอดโชคดีได้อบัด คิดฮอดเนาะลูกเนาะ คิดฮอดเอาฮักกันฮักกันเด้อ เอาฮักกันจุ๊บจุ๊บ
มา
จุ๊บจุ๊บพ่อใหญ่สอดอาบน้ำอยู่
มาเลย นี่ ดูหน้าตาเหมือนดุจังเลยแต่มันไม่ดุนะคะ
อะจุ๊บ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 คิดถึงโชคดีแล้
มันรู้นะ
วยายจะไปหยอดกับใครเนาะนี่
มันรู้นะว่าใครรักจริงหรือไม่รักจริง
จะไปหยอดกับใครเนาะนี่
อื ม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายก็กลับแล้วลูกคิดถึงยายรู้บ่เนี่ย
อืม
อืมอืม
เมื่อเอาเนาะเมื่อเอากลับ เพราะเจ้าของมันพาไปสิไปเจอได้เฮามันสิบ่ลืมมัน
อืม
สิแลน
มันดมกินก็ฮู้
อืมมันสิแลนมันก็สิฮู้
ไอ้หมูอ้วนนี่ไอ้หมูอ้วนนี่ไอ้หมูอ้วนอ้วนโอ้ยนอนอึงลึงอยู่พี่น้องเลยบัดนอนอึงลึงอยู่นี่สิไปคิดฮอดจังใดนี่
รู้จักความเด้อเด้อ
สิไปคิดฮอดจังใดนี่นอนอึงลึงอยู่นี่
คนบ่ร่ำบ่ดีบ่รู้จักความเฮาหมาย
อืม
อืมหมามันรู้จักความเด้หมาคนสอนรู้สอนเห็นนี่รู้จักเขาสอนเป็น
เบิ่งเบิ่งหน้าเบิ่งหน้าโชคดีกับหน้าแม่ทองซ้ำกันหน้าแม่ทองสิน้อยกว่าหน้าโชคดีบ่จักพี่น้อง
ตื่นแล้ว
อื
ตื่นแล้ว
ม
ว่ามีไผโทรมาบ่
บ่แต่ว่าเจ้าโทรศัพท์อันนี้มันบ่
อืม
มีมีดังอยู่
อืม
เออไปเบิ่งแหน่ข่อยบ่ฮู้ว่าเจ้าเอาไว้ไส
เอาอยู่ในใส่กระเป๋านั่นแหละ
มีดังอยู่ อืมอืมอืมอ้าวใครสวยกว่ากันใครน่ารักกว่ากัน
ดูซิมีใครโทรมาไหม
โชคดีกับแม่ทองใครน่ารักกว่ากันคิดถึงโชคดีเด้พรุ่งนี้เราก็จะกลับบ้านใครบ้านมันนะเนาะเนาะลูกเนาะ
คิดถึงก็โทรหากันนะคะเอ้ยไม่อยากโทรหาแล้วเนาะ
ละม่อมก็ใกล้ไม่ได้อะห่วงห่วงที่นอนไม่ให้ใกล้
ไม่อยากโทรหาดอก
อื
เพิ่นเพิ่นเพิ่นจะไม่มีเวลาโอ้ลูกชายโทรมาไอ้รุ่น
ม อ่ะจุ๊บจุ๊บหน่อยลูกอ่ะโชคดีจุ๊บจุ๊บยายหน่อยอ่ะจุ๊บจุ
ไอ้รุ่นได้โทรมา ไอ้รุ่นโทรมา
๊บจุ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 ๊บ
ไม่รู้มาเรื่องอะไร
อืม
จะทำยังไงสงสัยจะโทรมาถามว่าเรื่องอะไรเนาะ
จุ๊บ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 อืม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 
อืม
กินหอดเด้อีหลาไป
โทรมาแต่โดนแล้วบ่ฮะ
ฮะ
โทรมาแต่โดนหรือยัง
จักบ่ถึงสามสิบนาทีหรอก
ก็ไม่รู้
อืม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 
อ้าว
อืมอืม
จุบเลยลูกจุบเลย
อ่ะจบจบแล้ว
จุบเลย
จบแล้วอื
จุบแม่ทองหน่อยเร็วจุบแม่ทองหน่อย
ม เดี๋ยวจะเมื่อนี่ป่าล่ะดิเจ้าเบิ้งเตี้ยล่ะผู้ใดหนาใหญ่หนาหน่อยกว่ากันอืม
<laughs> แค่นี้ล่ะจุบจุบเอาผลแม่มาแล้ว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 
น่ะน่ะตื่นละ
หิวน้ำบ่ลูกหิวน้ำบ่
กินแล้ว
เออ
อ่ะมัมมามัมมัมมานี่แล้วอ่ะมัมมัม
เฮ้ยมันไปไหนมันไปโน่นมันไปโน่นยองแยกยองแยกยองแยก
ปล่อยมันมันมันห่วงมัน
มันอึดอัดบ่เหรอ
มันปล่อยมันไปลมมันจะกินน้ำอีกป่ะจ๊ะมันกินแล้วเมื่อกี้นี่
อ๋ออึดอึดอัดอึดอึดอัดเสียงอึ๊บ
เออ
อ่า
เอาแก่ออกซะกูด่ะ
อ่าถอดเสื้อแล้วมีแห้งกันไม่ใช่เหรอ
เออ
เอออึดอัด
มานี่มานี่แล้วบ่สนเลยบ่สนแท่งหอดที่นอนข้างหนึ่ง
ข้างหือๆแล้ววะ
เออหยอกว่าได้แล้วหยอกได้หยอกได้แต่หมูอ้วนๆนี่หมูอ้วนๆนี่เนาะลูกเนาะ
อ่า หมูอ้วนเป็นไงหมูอ้วนนะฮะหมูอ้วนก็ยังเมินหมูอ้วน <laughs> ต้องบอกว่าจุ๊บจุ๊บเลย
อ่ะจุ๊บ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 มันจุบไปแล้วจุบไปแล้วอื
เออเออเออ
มอื มอืม
เออเออดีใจร้ายพอได้จุ๊บอ่ะ
อืมอืม
โอ้ ยคักขนาดเดียวเนี่ย
อืมอืม
อืม
กินฮอดบ่กินฮอดเดี๋ยวมื้ออื่นบ่ได้บ่ได้มาจุ๊บจุ๊บได้บ่ามื้ออื่น
เออ
อ่า เด้อปีใหม่แล้วจะมาจุ๊บจุ๊บกันเนาะ
เออ งานบุญร้อยวันนี่นอนจุ๊บทั้งวันทั้งคืนเลย
อ่าอ่าจุ๊บจุ๊บอ่าจุ๊บจุ๊บลูก
เออ มุงเออเป็นอย่างเนาะเป็นอย่างเนาะอีเมียอย่างเนาะ
อ่าจุ๊บจุ๊บเลยจุ๊บจุ๊บเลย บ่มีผู้กอดก็กอดกอดโชคมีก็ได้
อืม เออน่ะโอ
มื้อแลงสิ้นอนนำอยู่นี่ไปนอนไกลๆยายเด้อลูกเด้อ ยายก็ไปกิน
<laughs> บอกว่าดูเอาดูเอาดิ
พอได้ พอได้ควักแม่แม่ล่ะพอได้สะกิดแม่แม่ล่ะ
<laughs> เออ
เออเนาะ เอ้ยอีหลาข่อยอีหลาข่อยบัดนี้ไม่ได้หยอกแล้วเนาะลูกเนาะ
เออ แค่นี้เด้อ
จุ๊บจุ๊
แค่นี้ไหมแค่นี้ไหมแค่นี้แหละครับนะ
บอืม อืมจุบกันนอนจุบกันนอน
จุ๊บกันนอนแล้วจุ๊บกันนอนจุ๊บจุ๊บ
อืม
จุ๊บไหมโชคดี
อ่ะจุ๊บไหมลูกอ่ะจุ๊บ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 
โชคดี
ไป
โชคดี ว้าว
ไปละไปละ
ว้าว
ไปละหาอีปอเจอแล้ว
เออหยอกมัน
มานี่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 
มา อะแค่นี้แหละ
เอาไปจุนก่อนเอามามานี่แล้วลูกมา
<laughs> เออ
อ่ะมามาจุ๊บจุ๊บหน่อยเร็ว
เออ
ว่าสินอนนะได้บานแล้ว
เออแล้วจ้อย
เอ้ยไปอดหลอดแล้ว
เออ